โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Hungry Shark World อีกเช่นเคยนะครับก่อนที่จะเข้าไปในเกมนะครับก็ต้องฝากทุกคนนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับทุกคนที่คอยติดตามนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับ quest ฉลามก็อตซิลล่าของผมนะครับใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ อยู่ที่127เต็ม128นะครับแล้วก็ วันนี้ผมจะไม่ได้มาทำ quest ของเจ้า Meltdown Shark นะครับเพราะว่าผมยังหาวิธีทำไม่ได้นะครับถ้าใคร รู้วิธีก็ต้อง ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับผมก็ยัง งมๆอยู่นะครับช่วงนี้ก็จะไปทำของตัวอื่นที่ผมติดไว้แทนนะครับไม่ใช่2ตัวนี้เช่นเคยนะครับเพราะว่า quest 2ตัวนี้มันต้องใช้เวลานะครับคือขาดอีกเยอะเลยนะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำเป็นตัวนี้นะครับ Dark Magic Shark นะครับแอบไปเล่นมาแล้วนะครับก็นี่ครับเช็ค quest กันดูนะครับก็คือ ให้เราจัดการแมงกะพรุนยักษ์นะครับ Lion Jellyfish อยู่ใน map South China Sea นะครับ100ตัวนะครับตอนนี้ผม ไข่แค่6ตัวนะครับแล้วก็ 200,000 โกนะครับ ขาด 8% นะลองหากันดูเท่าไหร่วะ 16,000 นะครับอีก 16,000 นะครับ หรือเปล่า 200,000 ตัด0 2ตัวนะครับ 2,000 น่าจะ 16,000 แล้วกันนะครับเอาเป็นว่า ช่างมันแล้วกันนะครับ แล้วก็เหลือ quest อีก quest หนึ่งนะครับก็คือ quest ที่ถูก ล็อกไว้อยู่นะครับของเจ้า Dark Magic Shark นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ การแต่งตัวนะครับผมจะเน้นเป็นการแต่งตัวเน้นเงินนะครับเพราะว่า เราต้องการเงินนะครับแต่ผมมี trick ง่ายๆมากๆนะครับในการ เล่นทำ quest เงินนะครับหรือว่า เก็บเงินนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องมี map ก่อนนะครับนี่นะครับ map นี้นะครับ เราก็ต้องปลดล็อก map ก่อนนะครับถ้าใครไม่มีก็เก็บเพชรปลดล็อกเอานะครับนี่ครับ เราสามารถไปเก็บขุมทรัพย์ได้นะครับเพื่อปลดล็อก map นะครับโอเค ค่อยๆเล่นไปนะครับ จริงๆ quest ของเจ้าตัวนี้ไม่ถือว่ายากนะครับแค่ ต้องใช้เวลามากพอสมควรนะครับในการทำนะ แค่นั้นเองนะฮะ โอเคนี่ครับ Lion Jellyfish นะครับหรือว่าเจ้าแมงกะพรุนยักษ์ของเรานั่นเองนะ เอ๊ะผมจำไม่ได้อยู่นี่นะครับ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ ไม่มีอะไรมากนะครับแค่แวะมาเก็บเล่นๆเล่นๆนะครับ เดี๋ยวเรา เผื่อมี quest เกี่ยวกับ ด่านนี้ได้ทำกันนะครับโอเค ส่วนเจ้าแมงกะพรุนนะครับจะอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยนะครับก็พยายามที่จะเลี้ยงพลังวิเศษไว้นะครับ ด้านล่างน่าจะมีอีกสักตัว2ตัวนะโอเคค้างเล็กน้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อยู่ไหนว่า นี่ครับ ไม่มีนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ เราขึ้นไปข้างบนแล้วก็เจอเหมือนกันนะ อุ๊ยอุ๊ยก็ด่านนี้นอกจากที่ต้องระวังแมงกะพรุนแล้วนี่ไงครับ ก็ต้องระวังปลาไหลไฟฟ้าด้วยนะครับ เพราะว่านี่ตรงนี้ขวามือมีตัว นี่ครับ ครบแล้ว ไวไหม ไวไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปเก็บเงินกันหน่อยข้างนะครับ ข้างล่างนะ ขาดอีก 7% นะครับ ก็ประมาณ 14,000 นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้เต็มเลยนะ โอเค ข้างล่างมีเงินนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลืมไปกินไม่ได้นะ โอเค ตรงไหนวะ เอ้า วิ่งเลยมาตั้งไกลนะครับ แหม นี่ครับ ได้เงินฟรีๆ 1,000 โอเค ได้โกลัส คือพยายามกินฉลามตัวใหญ่บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้โกลัสไวมาก โอเค ขวามือมีขุมทรัพย์2อันนะครับ งั้นเราไปขวามือก่อนแล้วกันนะครับ โอเค พยายามทำลายอะไรใหญ่ๆที่เป็น objective ใหญ่ๆนะครับ จะได้เงินเยอะๆนะครับ แต่ต้องรอโกลัสก่อนเนาะ อุ๊ย ไอ้เหี้ย โอเค ขออภัยในคำหยาบนะครับ ปลาไหลไฟฟ้าเก่งเกิน แมปเนี่ย พวกแมงกะพรุนอย่างงี้พอสู้ได้อยู่ ปลาไหลไฟฟ้าแบบบางทีเราก็เห็นเป็นปลาตัวเล็กๆไง เราก็แบบห้ามใจตัวเองไม่ได้ วิ่งไปหามันนะครับ ไม่ทันคิดอะ เลือดลดไปครึ่งหลอดเมื่อกี้ โอเค โอเค quest อยู่ด้านบนเรือนะฮะ คุ้มไหมเนี่ย กลัวจะตายก่อนจริงๆเลย โอเค โอเค โกลาสสวย โอเค มีอยู่ด้านล่างอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ โอเค มีตัวอักษร1อัน โอเค อันนี้ขาด ตัวอักษร2ตัวแล้วก็ขุมทรัพย์ โอเค เมกาโกลาสสวย โอเค พยายามจะเล่นให้ไปเจอ quest ที่ถูกปลดล็อกไว ให้ไวที่สุดนะ อันนี้ผมก็ติดเล่นไปหน่อยนะครับ ลืมตัว quest ตอนนี้ quest ฉลามก็อดซิลล่าของเราครบแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ทำแบบสปิริตนะครับ ทำให้มันเสร็จๆไป โอเค 200,000 โกลครบไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดู quest ถูกปลดล็อกกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะครับ ก็ follow the trail อันนี้ trail ผมน่าจะแปลว่าทางเดินนะครับ หรือไม่ก็ทางรถไฟนะครับ แต่คิดว่าในที่นี้น่าเป็นทางเดินมากกว่านะครับ ก็คือให้เราตามทางไปนะ ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรนำเราเหมือนกันนะครับ แล้วก็จัดการศัตรูในด่าน Pacific Island นะครับ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอโกลัสหมดแล้วกันนะครับ แล้วค่อยออกไปนะครับ โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวเราปล่อยตาย กดออกไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนอะทุกคน โอเค quest ครบแล้วตอนนี้ก็ เนี่ยครับ unlock แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ช่างมันก่อนนะครับไปทำ quest กันดีกว่านะ เราเน้นกับ quest มากกว่านะครับเพราะว่า คอนเซปต์ของเรานะฮะ คือเคลียร์เป็นตัวๆนะครับน้องๆที่มาดูจะได้แบบ หาแนวทางในการเล่นได้เนาะโอเค นี่นะครับ มีทางให้เรา ตามไปอยู่โอเค ยังไงต่อครับ พยายามกินไปด้วยนะเผื่อแบบ จะได้มี skill ใช้นะครับเผื่อเจอศัตรูเก่งๆนะครับโอเค โอเคยังไงครับ โดนระเบิดไปหนึ่งทีนะครับเนี่ย โอเคผมพยายามกินไปด้วยแล้วก็ไม่ใช้ skill นะครับ อ้าวเชียเอ้ย skill มาขึ้นเพราะว่าผมได้โกลัดนะครับ ยังไงนี่ ให้ผมไปเจอใครวะ โอเค โอเค มาอีกแล้วโอ้โห ผมละเซ็งเลยนะครับ โอ้โอ้โอ้ เอ้ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่นะครับ ก็ค่อยๆแล้วกันนะครับอย่าใจร้อน อ๋อไม่ใช่ทางนี้ว่ะมาผิดทางนะฮะ โอเค เฮ้ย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  นึกว่าศัตรูโจมตีไอสัตว์ที่ไหนได้ปลาตัวเล็ก มันห้าวเหลือเกิน กัดก่อนเดี๋ยวเสียเลือดฟรีนะครับโอเคผมว่าใกล้แล้วแหละ นี่ไง เรียบร้อยมา ก็มาดิ ก็มาดิตายหมดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ง่ายเกินเจอพลังของเรา เนี่ยครับมีน้องๆมาถามผมเหมือนกันนะครับว่าผมชอบฉลามตัวไหนที่สุดนะครับก็ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะฮะตัวนี้คือลูกรักของผมเลยนะครับเบอร์หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ ถ้ารองลงมาก็จะเป็น Meltdown นะฮะ ถือว่าแม่งคือเอาจริงๆอ่ะตัวนี้ผมคิดว่ามันโกงมากๆครับเพราะว่ามันมี skill ทำลายล้างของมันเนี่ยไอตาเลเซอร์ของมันนะ มันโกงสุดแล้วเอาจริงๆ ไม่มีตัวไหนที่ทำได้ขนาดนี้นะครับแต่ Meltdown ก็คือ ความดีของมันก็คือสามารถ boost ได้แหละ boost แบบ boost 999อ่ะไม่มีฉลามตัวไหนทำได้แบบ Meltdown เหมือนกันนะครับ แต่เรื่องปั๊มเงินปั๊มเลเวลเนี่ย ต้องยกให้ตัวนี้จริงๆว่ะ ทำ quest เงินหรือว่าความไวในการทำแต้มอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องที่หนึ่งเลยครับโอเคเดี๋ยวเราปล่อยตายกันเลยแล้วกันนะครับ ฮันนอก็ จบไปแล้วครับสำหรับของเจ้า Dark Magic Shark นะครับ เช็ค quest กันนะครับ quest แต้มสำเร็จเรียบร้อย quest กินสำเร็จนะครับ แล้วก็ quest เงินสำเร็จเรียบร้อย ส่วน quest ที่ถูกปลดล็อกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ เป็นการ ตามทางไปนะครับ แล้วก็ไปจัดการศัตรูนะครับ ที่อยู่ในรังมันอะแต่จริงๆก็ไม่ใช่รังนะ มันเป็นแบบแก๊งของมันอะก้อนๆใหญ่ๆเลย มีประมาณ 5-6 ตัวได้นะ ไม่แน่ใจว่ากี่ตัวนะครับ ก็ ใครที่เล่นก็ลองกินดูนะ ไม่ต้องใช้พลังคือผมใช้พลังไปนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันจะอึดแบบมันจะถึกแบบ quest อื่นๆที่เคยทำมานะครับ ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ quest นี้สนุกดีนะครับ ไปจัดการฉลามหลายๆตัวมันก็สะใจดีเหมือนกันนะครับ ก็ สำหรับ quest ของปลาฉลามก็อดซิลล่าเราสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย128 quest นะครับ ก็ ขอบคุณที่คอยติดตามกันมานะครับ แต่ว่า quest ของฉลามก็อตซิลล่าตัวอื่นเนี่ย ผมก็จะ ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่ได้ทิ้งไปไหนแน่นอนนะครับสำหรับปลาฉลามหลายตัวที่ผมยังทำไม่เสร็จนะ ก็ ติดตามไว้แล้วกันนะครับ ผมไม่เบี้ยวแน่นอนนะฮะพูดอย่างนี้เลย แต่ว่าก็ต้องรอกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนอ่ะ ก็สามารถคอมเมนต์ บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าจะพูดคุยกันก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย